ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีกันบ้างค่ะทางด้านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมด้วยคณะก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านตงยางใต้อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีพลเอกจีรัตน์บุญชยานะคะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการพัฒนาทหารพัฒนาพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีเนื่องจากพลเอกเฉลิม ขออภัยค่ะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่สร้างความเดือดร้อนให้เป็นจำนวนมากนะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกจีรัตน์บุญชยาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจึงได้เดินทางลงไปในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่ซึ่งบ้านดงยางใต้นั้นมีพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สืบเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคมปาซุนะคะจึงทำให้น้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งท่วมขังในพื้นที่มีบ้านเรือนได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนด้วยกันค่ะ
โดยทางด้านของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ก็ได้พร้อมด้วยนายทหารระดับสูงค่ะ จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แล้วก็มอบถุงยางชีพรวมไปถึงน้ำดื่มนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการส่งความห่วงใยและก็ส่งกำลังใจให้กันค่ะ รวมไปถึงมีการพูดคุยนะคะ สอบถามความต้องการของพี่น้องประชาชน ในการเตรียมการให้ความช่วยเหลือ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนอย่างเต็มกำลังต่อไปค่ะ